ตัวนี้เป็นกล้องกระดุมนะคะ กล้องแอบถ่ายนะ กล้องจิ๋วนะคะ ก็คือหัวเนี่ยค่ะ หัวกล้องเนี่ยเล็กมากๆ เล็กกว่านิ้วก้อยอีกนะคะ ตัวนี้ก็คือใช้งานได้หลากหลายนะคะ อสอดเข้าไปในรังกระดุมเสื้อนะคะ เพื่อใช้ถ่ายได้นะคะ แคนดิดอะไรอย่างเงี้ยได้หรือว่าคือจะเอาไปซ่อนหลังกรอบรูปเสื้อผ้าซ่อนหลังสิ่งของต่างๆนะคะ เนียนเลยไม่มีใครรู้แน่นอนเพราะเล็กมากๆนะ ตัวนี้จะพิเศษกว่ากล้องกระดุมตัวอื่นนะคะ ตรงที่ตัวนี้เลนส์กว้าง หนึ่งร้อยยี่สิบ องศานะคะ จะเห็นภาพกว้าง ไม่มี Wi-Fi นะคะ ดูออนไลน์ผ่านมือถือได้นะคะ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะ ดูออนไลน์นอกบ้านก็ได้นะคะ ดูได้ทั่วโลกเลย มุมมองเลนส์กว้างมากนะคะ เนี่ยเก็บภาพได้ชัดเจนเลย
อันนี้เป็นมุมมองของกล้องปกตินะคะ คือ เก้าสิบ องศาเห็นไหมคะว่ามุมมองจะแคบนะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นมุมมองของกล้อง อ่า หนึ่งร้อยยี่สิบ องศานะคะ จะเห็นได้ว่ามุมยืนในจุดเดียวกันนะคะ ตั้งกล้องในจุดเดียวกัน แต่อันนี้จะได้ภาพกว้างนะคะ ลดมุมอับสายตาเลยจะดีมากๆเลย